วันนี้เราจะมาหาระยะเวลาการผ่อนจ่ายบัตรเครดิตนะคะ ในกรณีกรณีที่เราจ่ายขั้นต่ำทุกเดือนทุกเดือนนะคะ เริ่มแรกเลยเราก็ list ออกมาค่ะ ว่าเราเป็นหนี้ธนาคารไหนบ้าง ยอดหนี้คงค้าง มีเท่าไหร่ อัตราดอกเบี้ยมีเท่าไหร่ แล้วก็เราจ่ายขั้นต่ำแต่ละเดือนเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เราจะหาระยะเวลาการผ่อนหมดได้ยังไงนะคะ เราใช้โปรแกรมนี้ค่ะ Financial Calculator นะคะ พิมพ์เข้าไปใน Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Financial Calculator นะคะ เมื่อมันขึ้นออกมาแล้วค่ะ กดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ บัตรเราเลือกตรง credit card นี่นะคะ มันจะขึ้นเลือกอันที่หนึ่งนะคะ Credit Card Pay Off Calculator นะคะ ตรงนี้เราจะใส่ยอดเงินที่เรายังค้างอยู่นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างแรกเนี่ย ยอดเงินคือ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ ช่องนี้เราจะใส่อัตราดอกเบี้ยค่ะ เก้าจุดเก้าเก้า นะคะ แล้วก็ยอดเงินที่ผ่อนตรงนี้ค่ะ ยอดเงินที่ผ่อนต่อเดือนนะคะ สองพันเก้าร้อยสามสิบ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กด calculate ให้เครื่องคำนวณนะคะ เครื่องจะคำนวณออกมาว่า ถ้าเราผ่อนจนกว่าจะครบของเขานะคะ เราจะเสียดอกเบี้ยอยู่ที่ หกพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท เมื่อรวมกับเงินต้น หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ก็จะเป็น หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบเจ็ด บาทนะคะ ใช้ระยะเวลาการผ่อนอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งแปด เดือนค่ะ ทีนี้ต่อมาช่องที่สองค่ะ เราจะมียอดเงินอยู่ที่ หกเก้าแปดสี่ นะคะ อัตราดอกเบี้ยที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เราจ่ายเดือนละ สี่ร้อย บาทนะคะ เราก็ calculate ออกมาค่ะ ก็เท่ากับว่าดอกเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายนะคะ หนึ่งพันยี่สิบ รวมกับต้นแล้วก็คือ แปดพันสี่ บาท ระยะเวลาที่ใช้ผ่อนกว่าจะหมดหนี้นะคะ ก็คือ ยี่สิบ เดือนค่ะ ทีนี้เราลองนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่จ่าย สี่ร้อย บาท เราจ่ายมากกว่า สี่ร้อย บาทนะคะ เป็นเราจ่ายเดือนละ ร้อย บาท เราลอง calculate ดูนะ เท่ากับดอกเบี้ยเนี่ยค่ะ เราจะจ่าย หกร้อยหกสิบ รวมกับต้นแล้วก็คือเราจะจ่ายรวมที่ เจ็ดพัน หกร้อยสี่สิบสี่ บาท ระยะเวลาการผ่อนจ่ายนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบสาม เดือนค่ะ